Hello everyone, my name is พีระพัฒน์ ห้าวหาญ I'm study at ประถม 5/8 at อนุบาลร้อยเอ็ด School. Unit 4 บทที่ 4 Unit 4 บทที่ 4 Amazing Animal สัตว์มหัศจรรย์ Amazing Animal สัตว์มหัศจรรย์ What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม How many birds are there in the picture? มีนกจำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ Where is the monkey? ลิงอยู่ที่ไหน Is the rhino in front of the panda? มีแรดอยู่ข้างหน้าแพนด้าใช่ไหม Where is the snake? งูอยู่ที่ไหน Is the crocodile in the river? จระเข้อยู่ในแม่น้ำใช่ไหม Cheetah เสือชีตา Ostrich นกกระจอกเทศ Blue whale วาฬสีน้ำเงิน Hummingbird นกฮัมมิ่ง Weight น้ำหนัก Strong แข็งแรง Heavy หนัก Light เบา This animal live in Africa. สัตว์ตัวนี้อาศัยในแอฟริกา It has got big teeth. มันมีฟันขนาดใหญ่ It eats animal. มันกินสัตว์ It is the fastest animal in the world. มันเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก This animal is a bird. สัตว์ชนิดนี้คือนก But it can't fly. แต่มันไม่สามารถบินได้ It has got long legs. มันมีขายาว It run very fast. มันวิ่งได้เร็วมาก It is the biggest bird in the world. มันเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลก This animal is very small. สัตว์ตัวนี้มีขนาดเล็กมาก It is the lightest bird in the world. มันเป็นนกที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลก This animal is a mammal. สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม It lives in the ocean. มันอาศัยอยู่ในมหาสมุทร It is the biggest animal in the world. มันเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก Read, ask and answer. อ่านถามและตอบ Height ความสูง About 2 meter ประมาณ 2 เมตร About 120 centimeter ประมาณ 120 เซนติเมตร Weight น้ำหนัก About 1,300 กิโลกรัม ประมาณ 1,300 กิโลกรัม About 50 กิโลกรัม ประมาณ 50 กิโลกรัม How much does a rhino weigh? แรดหนักเท่าไหร่ It weighs about 1,300 กิโลกรัม มันมีน้ำหนักประมาณ 1,300 กิโลกรัม How much does it weigh? มันมีน้ำหนักเท่าไหร่ It weighs about 1,300 กิโลกรัม มันมีน้ำหนักประมาณ 1,300 กิโลกรัม Which animal is the heaviest? สัตว์ชนิดไหนหนักที่สุด It's the elephant. มันคือช้าง The tallest สูงที่สุด The heaviest หนักที่สุด The fastest เร็วที่สุด The longest ยาวที่สุด The biggest ใหญ่ที่สุด The lightest เบาที่สุด Read and match the information in the chart with the bird. อ่านและจับคู่ข้อมูลในชาร์ตกับนก Category หมวดหมู่ Record บันทึก The biggest bird นกขนาดใหญ่ที่สุด The fastest swimming bird นกว่ายน้ำเร็วที่สุด Home บ้านและกำเนิด Africa แอฟริกา Antarctica แอนตาร์กติกา ไซส์ขนาด about 2.5 meter tall สูง 2.5 เมตร Weight from 100 to 160 กิโลกรัม น้ำหนัก 100 ถึง 160 กิโลกรัม What it look like มันมีลักษณะแบบใด Black feather ขนสีดำ Long neck คอยาว and leg และมีขา Small wing ปีกเล็ก Ability ความสามารถ Can run fast but cannot fly สามารถวิ่งได้เร็วแต่ไม่สามารถบินได้ Can swimming but cannot fly สามารถว่ายน้ำได้แต่ไม่สามารถบินได้ Food อาหาร Grass and leaf หญ้าและใบไม้ Fish squid ปลาและปลาหมึก Mammoth แมมมอธ Saber-tooth cat แมวฟันดาบ Brachiosaurus แบรคิโอซอรัส Million ล้าน Fur ขน Plant พืช This animal was on Earth about 145 million years ago สัตว์ชนิดนี้มีชีวิตอยู่บนโลกเมื่อ 145 ล้านปีที่ผ่านมา Its neck was long ขนมันยาว คอมันยาว It was about 15 meter tall มันสูงประมาณ 15 เมตร It weighed about 40,000 กิโลกรัม มันมีน้ำหนักประมาณ 40,000 กิโลกรัม It eats leaf มันกินใบไม้ This animal live in the Ice Age สัตว์นี้อาศัยอยู่ในยุคน้ำแข็ง Its fur was long ขนมันยาว It was about 3 meter long and 4 meter tall มันยาว 3 เมตรและสูง 4 เมตร It weighed about 7,000 กิโลกรัม มันหนักประมาณ 7,000 กิโลกรัม It ate plant มันกินพืช This animal was on Earth 1.6 million years ago สัตว์ชนิดนี้มีชีวิตอยู่บนโลกเมื่อ 1.6 ล้านปีที่ผ่านมา Its teeth were long ฟันมันยาว It was about 1 meter long and 2 meter tall มันยาวประมาณ 1 เมตร และมันสูงประมาณ 2 เมตร It weighed about 200 กิโลกรัม มันหนักประมาณ 200 กิโลกรัม It ate meat มันกินเนื้อ My name is Dino ฉันชื่อไดโน I'm a dinosaur ฉันคือไดโนเสาร์ I live in the Jurassic period ฉันอาศัยอยู่ในยุคจูราสสิก I was the tallest and biggest animal on land ฉันเป็นสัตว์บกที่สูงที่สุดและใหญ่ที่สุด My neck was long but my tail was short คอของฉันยาวแต่หางของฉันสั้น I weigh about 40,000 กิโลกรัม ฉันหนักประมาณ 40,000 กิโลกรัม I was about 15 meter tall. ฉันสูงประมาณ 15 เมตร I have 52 teeth. ฉันมีฟัน 52 ซี่ My favorite food was leaf. อาหารที่ฉันโปรดปรานคือใบไม้ Dino was on Earth 145 million years ago. ไดโนมีชีวิตอยู่บนโลกเมื่อ 145 ล้านปีที่ผ่านมา There aren't any dinosaurs now. ขณะนี้ไม่มีไดโนเสาร์แล้ว It lived in the Ice Age. มันอาศัยในยุคน้ำแข็ง It was about 3 meters tall. มันสูง 3 เมตร It weighed about 7,000 กิโลกรัม มันหนักประมาณ 7,000 กิโลกรัม Its food was leaf. อาหารมันคือใบไม้ What animal is it? มันคือสัตว์อะไร It's a mammoth. มันคือแมมมอธ It lived in the Jurassic period. มันอาศัยในยุคจูราสสิก It was the tallest and biggest animal on land. มันเป็นสัตว์บกที่สูงที่สุดและใหญ่ที่สุด It eat leaf. มันกินใบไม้ It a Brachiosaurus. มันคือ Brachiosaurus. It was weighed 7,000 กิโลกรัม มันหนัก 7,000 กิโลกรัม It lived in the Ice Age. มันอาศัยในยุคน้ำแข็ง What is your favorite animal? สัตว์ที่ชื่นชอบของคุณคืออะไร What does it look like? มันมีลักษณะแบบใด What does it live? มันอาศัยอยู่ที่ไหน What does it eat? มันกินอะไร Is it strong? มันแข็งแรงไหม Blue whale are amazinganimals. ปลาวาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่มหัศจรรย์ They live in water and they are mammal. พวกมันอาศัยอยู่ในน้ำและเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม They are blue gray. พวกมันมีสีเทาและสีน้ำเงิน They are the biggest animal in the world. พวกมันเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก They are about 30 meters long and weigh about 150,000 กิโลกรัม พวกมันยาว 30 เมตร และหนักประมาณ 150,000 กิโลกรัม As much as 2,000 people. มากถึง 200 คน The biggest blue whale was 33.6 meter long and weighed 180,000 กิโลกรัม ปลาวาฬสีน้ำเงินตัวที่ใหญ่ที่สุดยาว 33.6 เมตร และหนัก 180,000 กิโลกรัม Blue whale live in all oceans of the world. ปลาวาฬสีน้ำเงินอาศัยอยู่ในมหาสมุทรทั้งหมดของโลก They are the loudest animal on earth. พวกมันเป็นสัตว์ที่เสียงดังที่สุดในโลก Their noise is louder than a jet plane. เสียงของพวกมันดังกว่าเครื่องบินเจ็ต They eat krill plankton and small fish. พวกเขากินกุ้งแพลงก์ตอนและปลาเล็ก People kill blue whale for their oil, their meat and their skin. ผู้คนฆ่าปลาวาฬสีน้ำเงินเพื่อเอาน้ำมันและเนื้อและผิวหนังของมัน Now there are between 10,000 to 25,000 blue whales in the world. ขณะนี้มีปลาวาฬสีน้ำเงินประมาณ 10,000 ถึง 25,000 ตัวในโลก Polar bear are large mammal. หมีขาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ They live in the Arctic. พวกเขาอาศัยอยู่ในเขตอาร์กติก They have got thick white fur, strong legs and black nose. พวกมันมีขนสีขาวที่หนา ขาที่แข็งแรง และจมูกสีดำ They weigh about 250 to 770 kilograms and are about 2.5 meter tall. พวกมันหนักประมาณ 250 ถึง 770 กิโลกรัม และสูงประมาณ 2.5 เมตร Polar bear are good swimmer. หมีขาวเป็นนักว่ายน้ำที่เก่ง They can swimming 6 miles an hour. พวกมันสามารถว่ายน้ำ 6 ไมล์ต่อชั่วโมง They eat seal and whale. มันกินแมวน้ำและปลาวาฬ They sleep a lot in winter. พวกมันนอนมากในฤดูหนาว They can live for 20 to 25 years. พวกมันมีชีวิตอยู่ 20 ถึง 25 ปี Where do polar bear live? หมีขาวอาศัยอยู่ที่ไหน What do they look like? พวกมันมีลักษณะแบบใด Can polar bear swim? หมีขาวสามารถว่ายน้ำได้ไหม How much do they weigh? พวกมันหนักเท่าไหร่ What do they eat? พวกมันกินอะไร Thank you. Bye bye.